กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่เก้าวันที่สิบตอนที่สอง บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาเอสุวิหารติกปิระเบมิงมหาเวนะมหาตาภิกขุสังเกนะรติปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรันเตหิสเตหิ จะโลกาดาลุหิเทวเยปิเยนะสันติตาโหติภวันตังสัจจาคาภิกขุสัจจะ อรโขลตุนังสุทาวเอยานังเทวนังอเตหโสติอทังโขนวาโสสุวิหารติกปิวัตมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะรติปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเอวะรหันตหิตตาหิจโลกาตาหิเทวตาเยปุเยนะสันติตาโหตุภวันตานังทัศนะนังภิกขุสเตจะอภเยนุปเปเยนะภควาเตนะภเวนะอปะสังฆมิตวาภวันโตสันติเกปัจจกถา มาสยติอรโขตาเทวตาเสยถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมาติตังวาวหังปัสสิเตปัสสาลิตังวาวหังสัมมาเยยะเอวะเมวะอุตวาเสสุง เทเวสุอัตตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอรโขตาเทวตาวันนาอิภวา อภิวาเทวตาเอกมันตนังอภัสสุเอกมันตังทิฏฐาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทัง อภัสสิ มหาสมโยปวนัตมิงเทวกายาตมาคทาคตาธัมมังอิหังธัมมะสมยังทักษิตาเยวะอภ ราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ ตัตตาภิกขโวสมาทาหังสุจิตาอัตโนอุชุกัมมะกังสุสาทะ สาราชีวะเนตานิคาเหวะอิทัสนิลักติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวา ทีลังเชตวาปาริทังอิทะหิลังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุธาวิมาลาจักุมัตตาสุทันโตสุสูนังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเตจิพุทธัง อนังคตาเตนะ เตกามิสันติอปายาภูหิเมงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปะริปุเรสติเตอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเพปุเยนะภิกขเวสตุสุงโลกาลาตุเทวตาสันนิปตาโหติอัตถาลังนังภิกขุสังอา เยปิเตภิกขเวเหสุงอาติตาวทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปิภวันตานังอิสาวเยนะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิมหังอตหิเจติเปภิกขเวอวิกติอรนาตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปิภวันตานังอิ สัมภยวะเทวตานัตวิตาวติสปิมหังเอตระยิตกิเวเทวกายนังนมานิติตัมภิกเว เววานังนมามิเสสามิภิกขเวเทวกายังนมามิตัตุทานะสัตุทังนะโมตัสสะภะคะวิสมิติเอวัง พันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สีโลกามะ ลุกัสมิงยัตถะกุมภาสติตาเยสิตากิริวรังเวหิรามมาหิตังปุปูติหมาสันติโลหะหังสามิสัมพุโนโอทะ ตามาลาสาสุทาวิปัสสนาริกาวิญโยปัจจสเถกตาวเนกาวิวัตเวอโตอามันตติสขาโตเกเต เตกยาวิกันตาเตชนะทัพพิกโวเตจะอปราถุงสุตาพุทธทางละนังเตสัมมนุอานังอัตมสุตานังอัมเปเกสังตะกุงอัตเยเสสตลิงสังตะเอเกสหฐานังอม นุสานะมัตถสุงอเปเกรัตตมัตถกุงอิสาวตาวกาอัตหุงตเตสภาอภิญญาภวะอิรวาตกุมาอโตอมันติสัทธาสเกเนเตเตเทวยาวิตาเตยาภพิกโว เยโวหังกิยาคิสมิยหิ อนุปุปโสสัตตาสหัสวะยะขากุมมากเปละวัตวายที่มันโตทุวันโตสัพพะนิโนติสันโนโนทานาภิกามุกุนังสมิติกุนังยะสาสาเอวะอัตตายะขานาโนที่มันโตทุวันโตสันติโนมุทัมมานาภิกามุกุนังสมิติกุนัง สาลากิลากิลาสายขานันตวานิโนที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติกุนัง อิเจเตโสระทัสสายขานันตวานิโนที่มันโตติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติกุนังเวสามิสาสายขานันตวานิโนที่มันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติกุนังวิโยนะทัสสายขา นังหรือปจิสติคุมพิโลราชายโกโสภคาสมิติกุนังปุริมัติถังราชาทัสโสปถาปติกันทปถาติมหาราชาสันติโสปุตตาปิเตระพะโนทานามาราธิมันโตติมันโตปนวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติกุนังจาทินะจาทิถังราชาวิรุณโหตถาปติกุมภานาธิปติมหาราชโสปุตตาปิสัพพโวทานามาราธิมันโตยุติมันโตอันตมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติกุนังปฏิมาทิถังราชาวิรุณปโกตถาปตินาคานาธิปติมหาราชโสปุตตาปิสัพพโวทานามาราธิมันโตยุติมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติกุนังอุจาระทิถังราชากุลตถาปติยคาธิปติมหาราชโสปุตตาปิสัพพโวทานามาราธิมันโต ยุติมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติกุนังปริมาทิสังโตเตสโสตัสสาธิวิรุณโกปัจจมติวิรุณโกเวโลทาวิตาลรุโนเตชะมาลันตาลรุโตติสาสนังสุเปนะกาปีละวัตเวเตตมะโนทัสสาอาภูวนาลิงขาลายาเกสุเวนันทุภิภูตวิโตตหาตโนกามาโตจารุนิวันตุ นิวันทุจะอังโนวันตุจะเทวสุโตจะมาติเตสิโนสัทธัมวะโรราสันโคตโพ อาภูปจิงโขเทวะอิภุสุยาราคาเรนะสาเนโนกันนมาสิโยโนนะอธิกรรมุวิปุนังสมิติวนัง อาตคูสันทาราคาเสระสุนาตาอามาสตาอาคูวิขาสหายานิวิกาอามุอาราจะอาคูนาคาสิโนเอวันโนมหานาโคโสภคาสมิติวนังเอนาคาราเจสหาสาหาติทิพาลิอาปฏิวิสุทธอาคู เอหายสาเทวนาตตตาจิราสุปนาอิติงเสมนังอภิญญา ราชานะมาสิสุปันนโนเกมาสิพุทโธสลาหิวาจหิอุปภาจานาคาสุปัญญานาคละนะมะกังสุมุตะจีตะวาริตัตถะเถนะสุสามุทังอาสุราติตาปาตโลวาสาวเสเตอิทะมันโตเตอสันติโนกัจจมาอภิสมารุราเรวะมะกะไวปฏิติสุติจาภาหาโตสัมมาจิตหะตติวะวินตมุตตานะสัพเพเวโรทกาตนานิตังพลิงเตนังราหูปตาวะ มุปาขมงธรรมโยธานิพันธันเตภิกุณังสมิติงวนัง อาเปาจะเทวาปฐวีเตโชรุโรรารุอารุณาเทวาโสสังขาอายาลนาเมตตากรุณาธิกาอาคูยาสิโนทัตเตเทกายาสเพนานันวนิธิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติงวนังเวนันตุจะเทวาธลีจะอัตมาจะอุกายะถาจะสาสุปานิสาเทวาตถามากูลุกยาสุยันตุปานิสาเทวาวิยามากูปะคา นักขันตานิบุรกิตวาอาคูมันทวากาวาสุนังวัตโตเทโสสโกปาริปุริโททัตเถเทกายาสเพนาริโรทิมันโตติมันโตนะโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติงวนัง อาตคูสหภูเทวาละวะอิทาจาอธิกาคาตโลชาจะอุปมาภายิตาทิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตาจะเทตคารุสุยาอากูอาคูวะสาราทิโนเตเทกายาสัพเพนานันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนาโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนังสปนามหาสนามรุสามันนุสุตายกาลิอาอากูอาคูมโนมุสจิกาอากูโยเรวาย เยจโรหิโตสิโนปรคาปรหามรคาอาภูเทยติโนสเตเทกายาเพนานันติมันโตติมันโตนะโตสันติโนมนะมานาภิกามุนังสมิติวนัง ทุกกากรุมารุณากูวะคะมะสาตังโอทานภาโมคาอากูเทวาวจิกนาอาราตาอาชามาริกายสันติโน อานายังคาปุชุโนโยทิสาภิสติสติเทกายาเพนานันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติมุนังเกวิอาดิตากะเรสันติโนสัพพิการามะเรนะอตินามาจาตวานิมาลติโนอาคูอากูบริมิตาสเตเทกายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิติวนัง สติเรวาลิกายาสเปนังหนุนิโรนามันวะเยนะอาคันจุมเยจันเยสุยตาหาบาลุตาลติมักติลังโอขาทิตามาสวังตะเกโมระตะลังนาคังตันทวังอธิตาติตุมะสุพรหมาวรวโตจะปุณมาอิเมโตสหสุชันนังกุมารโลติโสจะโสภคาตมิติงพนัง สหัสพรหมโลกานังมหามหาริตาติอุปัญญโนสุติสันโตวริจโมสันติโนเสอิสระอาคูปัจจกริโตเตตจะมัชโตอาคาริโตปริวติโต เตจะสเพอภิกันเตหิเนเดเวสัมเยมะเนตุกนิโตตาตติสัมปยาเอถาหตนังวัตตวะลาเสนังวัตุกุวันโท สมันตาวริวาเรระอาโวมุจิตะโกตินังอิทิอัตถมหาเสโนกัตนังอเปสายิ อานังละสารตามหันจาสารตาตวาเพระวังยถาวาพุทธมเมโขทนายันโตตวิจุโกตถะโสปทาวติงสุปัญโยตัตถวาตันจาสภะอภิญญาวะกิจนาสกุมารโตยันอิสตาโลเกระเนเตเตทางสเตเสอภิกันตาเตวิชานาภิกขโว เอตตะบะกุงกันตาโสตานังวิราอิภมุงเนสังโลปิชยุงสเปวิราสังฆปยิตาริสโยโมตันติตาภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ